แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ที่บิงเครื่อง 2.8 ไปวันนี้จะมารีนะครับ นี่ครับ 131M มันจะได้ออฟไหนว่าอยากรู้อ่ะ ลุยเลยละกัน20 อันก่อน 20 อันพอระดับเนี้ย20 อันพอไม่พูดเยอะหรอกเจ็บคอเดี๋ยวเป็นคดีด้วย เอาใบบิงเหลือนี่หว่า กดไว้แม่งเลย จัดไป ทีแรกจัดไปถ้าไม่ช็อตขอโทษนะครับผมรอไมค์ใหม่จากลาซาด้าอยู่นะซื้อไป299ยังไม่มานะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะทั้งแฟนเพจและ YouTube นะครับ โอ้ยทีแรกทีแรก ทีที่สอง เฮ้ย 32 850คนดู เฮ้ย32 850กี่บาทอ่ะ เชื่อถ้า32 900นี่พอเนี่ย เครื่องเน่ามันอยู่ที่ 135M มี34 850แรงอยู่นะ32 850เนี่ย เอาไงดีคนดู ซื้อมา20กล่องเรารีไปแค่14กล่องเอ้ยเรารีไปแค่4กล่อง เอาไงดีวะคนดู เนี่ย32 850 200M ขายออกเหรอวะไปต่อเนาะยังไม่สุด โอ้ย เดี๋ยว32 850มันขายไม่ค่อยออกหรอกถ้าแม็กมันไม่900อ่ะขายยากนะครับ เฮ้ยโอ้โห900 800ไอ้เหี้ยทำไมไม่900 900วะกูพอแล้ว เนี่ย900 800เฉย เหมือนจะมา900 900ว่ะเอาดิ ปั๊บปึ๊บ อุ้ยเรียกโคตรท็อปแม็ก50โอ้โหมันไม่36 900ว่า ซื้อต่อซื้อต่อซื้อต่อ20กล่องหมดโคตรไวคนดู อีก30กล่อง จัดไปดิอย่ารอช้าดิ เฮ้ย โอ้810โอ้ทำไมไม่900 900วะ ขอบคุณเสี่ยท็อปมากนะครับ มีคลิปให้ทำด้วยเสี่ยท็อปคนดีคนเดิมโอ้ถ้าเป็น900ผมพอแล้วเนี่ย เพื่อคนดูครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ โอ้โหพี่ยังแม็ก50มาอย่างบ่อย จะหมดแล้วว่าคนดู โอ้โห ตอนแรกน่าจะหยุดว่ะ32 850แรงเหมือนกันนะ โอ้ย ได้8กล่อง ทำไมไม่34 900เสียท็อป อุ้ยเลท900อ่ะแม็กไม่มา850 200โอ้เดี๋ยวผมถามเสี่ยก่อนนะว่าจะต่อหรือเปล่าแป๊บนึง มาแล้วครับคนดูเสี่ยจัดให้อีก 200M ครับ ใช้ไม่หมดอย่าเลิกครับ เขาบอก จัดไปเด็ก จัดให้เสี่ยหน่อยเว้ย30กล่องกัน โอ้โห900 150เฮีย โคตรช่วยโคตรช่วย ไมค์ช็อตขออภัยนะครับเสียงไมค์ช็อตหรือเสียงไมค์เบาอะไรผมขอโทษนะครับ อันใหม่ยังไม่มาครับ ยิ่งรียิ่งกากว่ะ เนี่ย32 850หน้าพอแล้วกู ไม่น่าเลยเสีย เสียเอ้ยน่ากลัวว่ะ กูทำอะไรของกูวะเนี่ยคนดู เสียบอกขอ36 900ดูกูทำให้เขาดิ โอ้โห เหี้ย โอ้900 450เหี้ยโคตรช่วยเลยว่ะ ดึงแม่งหมดตลาดแล้ว โอ้โห800 750ไอ้เหี้ย36 900มาให้เสียกูหน่อยเว้ย เสียท็อปขอโทษ ผมขอโทษโอ้โหเหี้ยถ้ากลับเลข6กลับด้านเป็นเลข9เนี่ยพอแล้วไอ้เหี้ย ขอโทษด้วยเสีย โอ้โหดูมันให้ผมดิ เหี้ย32 850รีไป4 ครั้งเองหน้าพอเสีย เหี้ยยับว่าคลิปนี้ยับว่าคนดู เหี้ย เซ็งว่ะเสีย ไม่มาเลยว่ะ ต้องออกแดดหน่อยต้องออกแดดหน่อย โอ้โห เดี๋ยวเหลืออีกกี่อันวะเนี่ย ในตลาดจะหมดแล้วนะคนดู เชี่ยละ2.5 ล้านเลยเหรอกูซื้อไปอ่ะโห ไม่ได้มองด้วยเบอร์หมดแล้วตอนนี้ โห ยับมาเสีย โห 70M บิงเครื่องได้แต่ค่ารีแม่งโคตรหนักเลย จัดไปเขาบอกใช้เงินให้เป็น ไปดิ2 3 4หมดนี่พอครับทั้งหมด 400M กับเครื่องนี้ครับผม อุ้ย โอ้โหนึกว่า900 900เฮีย900 600เฉยโอ้โห เรียบร้อยครับ หมดครับ คลิปนี้จบครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอโทษครับ